สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับสำหรับวันนี้สำหรับรายวิชาหน้าที่พลเมืองนะครับของชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งทั้งสามห้องนะครับสัปดาห์นี้ก็เป็นสัปดาห์ที่หกของการเรียนออนไลน์แล้วนะครับ อ่าสำหรับวันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรนั้นนะครับเดี๋ยวคุณครูจะพานักเรียนเข้าสู่เนื้อหาในชั่วโมงวันนี้นะครับ เรื่องที่คุณครูจะพูดถึงในคลิปวิดีโอนี้ก็คือเป็นเรื่องของการเคารพสิทธิและเสรีภาพของตัวเองและผู้อื่นนะครับ keyword สำคัญอยู่ที่คำว่าสิทธิเสรีภาพนะครับทั้งของตัวเองและของผู้อื่นนั้นเป็นอย่างไรนะครับในฐานะที่เราเป็น สมาชิกใน พลเมืองนะครับ การเคารพสิทธิของตัวเองและของผู้อื่นนะครับการปกครองในระบอบประชาธิปไตยนะครับเป็นการปกครองที่มี รัฐธรรมนูญเป็นแม่บทนะครับเป็นตัวกำหนดกรอบให้ทุกภาคส่วนในสังคมนั้นนะครับยึดถือและปฏิบัติร่วมกันโดยกรอบที่สำคัญในการดำรงตนอย่างเหมาะสมนะครับ คือการยึดมั่นใน สิทธิเสรีภาพและหน้าที่ตามที่รัฐธรรมนูญกำหนดไว้นะครับหากประชาชนทุกคนรู้ถึงสิทธินะครับรู้ถึงเสรีภาพ และรู้หน้าที่ของตัวเองแล้วตามที่รัฐธรรมนูญได้บัญญัติไว้นั้นนะครับ และต่างสามารถปฏิบัติ ในเรื่องของสิทธิ ในเรื่องของเสรีภาพในเรื่องของหน้าที่ของตัวเองได้อย่างถูกต้องและครบถ้วนแล้วนะครับประชาชนคนในชาติเองนะครับย่อมอยู่ร่วมกันได้อย่างสงบสุขสันติสุขนะครับและชาติบ้านเมืองของเรานั้นก็จะสามารถที่จะพัฒนานะครับ ได้อย่างรวดเร็วและก็จะมีความก้าวหน้าอย่างรวดเร็วหากทุกคนรู้ถึง สิทธิเสรีภาพหน้าที่ของตัวเองนะครับ สิทธิของตนเองและผู้อื่นตามที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยนะครับการปฏิบัติตนตามสิทธิของตัวเองนั้นนะครับภายใต้กรอบรัฐธรรมนูญโดยการปฏิบัติตนนั้นต้องไม่ไปกระทบสิทธิของบุคคลอื่นนะครับย่อมชื่อได้ว่านะครับ บุคคลนั้นเป็นผู้ที่มีส่วนนำพาบ้านเมืองให้มันพัฒนานะครับซึ่งในที่นี้ครูก็จะกล่าวถึงการปฏิบัติตนในการรักษาในการเคารพสิทธิเสรีภาพของตนเองและของผู้อื่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปฏิบัติต่อผู้อื่น ปฏิบัติต่อครอบครัวนะครับต่อชุมชนและสังคมนะครับรวมถึง การที่เราปฏิบัติต่อประเทศชาติตามที่รัฐธรรมนูญ แห่งราชอาณาจักรไทยได้กำหนดไว้มันก็มีดังนี้ครับนักเรียน อ่ะ หนึ่งนะครับเป็นการเคารพสิทธิของตนเองและผู้อื่นที่มีต่อครอบครัวนะครับเริ่มต้นที่ครอบครัวนะครับครอบครัวนะครับประกอบไปด้วยพ่อแม่ลูกนะครับ ทุกครอบครัวนะครับมีสิทธิ์ที่จะได้รับการคุ้มครองนะครับตามรัฐธรรมนูญหลายเรื่องหลายประเด็นนะครับด้วยกันโดยเฉพาะเรื่องของการใช้ความรุนแรงในครอบครัวนะครับและการปฏิบัติหรือ กระทำที่ไม่เป็นธรรม กับคนในครอบครัวเองนะครับหมายความว่าคุณพ่อคุณแม่และลูกจะต้องไม่ใช้ความรุนแรงในการปฏิบัติต่อกันอย่างไม่เป็นธรรม รวมถึงในกรณีระหว่างสามีภรรยาจะต้องเคารพและรับฟังความคิดเห็นของกันและกันไม่ใช่ ภรรยาหรือฝาหรือสามี จะเป็นใหญ่ในครอบครัวนะครับทุกคนต้องรับฟังความคิดเห็นซึ่งกันและกันรวมถึงสมาชิกทุกคนในครอบครัวนั้นต้องไม่ตัดสินปัญหาโดยใช้กำลังนะครับ กรณีระหว่างบุตร กับบิดามารดานะครับกรณีนักเรียนเองกับคุณพ่อคุณแม่นะครับกับผู้ปกครองเราเป็น ลูกเราเป็นบุตรเราต้องเชื่อฟังคำสั่งสอนของบิดามารดานะครับซึ่งในขณะเดียวกันเองนั้นบิดามารดาก็ต้อง อบรมสั่งสอนบุตรโดยการใช้เหตุผลอบรมในเรื่องที่ถูกที่ควรนะครับ ไม่ใช่ใช้การแก้ไขพฤติกรรมลูกด้วยการตี การเฆี่ยนการ ดุด่าการทำร้ายร่างกายหรือการทำร้ายจิตใจนะครับ แต่ให้เลี้ยงลูกด้วยความเข้าใจครับรวมถึงการใช้สิทธิเสรีภาพในการแสวงหาความสุขส่วนตัว แต่ต้องอยู่ในขอบเขตนะครับไม่ทำให้เกิดความเดือดร้อนหรือสร้างปัญหาใดๆให้แก่บิดามารดาหรือคนในครอบครัวหรือผู้ปกครองอันนี้คือการเคารพสิทธิของตัวเอง นะครับและผู้อื่นที่มีต่อครอบครัวนะครับ ไปกันต่อครับนักเรียน สอง การเคารพสิทธิของตนเองและของผู้อื่น ที่มีต่อชุมชนและสังคมครับ นะครับสมาชิกทุกคนในสังคมนั้นนะครับมีสิทธิเท่าเทียมกันในการดำรงชีวิตในสังคมนะครับในการดำเนินชีพในการดำเนินชีวิตนะครับโดยสิทธิดังกล่าวจะต้องไม่ไปละเมิดสิทธิของสมาชิกของคนอื่นๆที่อยู่ในสังคมด้วยเช่นเดียวกันนะครับในที่นี้ครูขอยกตัวอย่างสิทธิของตนเองคือสิทธิของนักเรียนเองที่มีต่อชุมชนบางเรื่องบางประการดังนี้นะครับ หนึ่ง สิทธิในเคหสถานหรือที่อยู่อาศัยนั่นเองนะครับคนไทยทุกคน ย่อมมีเสรีภาพในการ ในเคหสถานนะครับ ที่จะสามารถอาศัยหรือการครอบครองเคหสถาน โดยเป็นปกติสุขนะครับ ไม่ว่าจะเกิดการจากการเช่านะครับ หรือการเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์นะครับ เคหสถานใดก็ตามนะครับ ซึ่งบุคคลอื่นจะต้องให้ความเคารพในสิทธินี้ แม้แต่เจ้าหน้าที่ของรัฐหากจะต้องเข้ามาในเคหสถานที่เราเป็นเจ้าของ หรือเช่าหรือครอบครองนะครับ จะต้องดำเนินตาม กฎหมาย เช่น การที่จะเข้าไปตรวจสอบบ้าน ของใครก็แล้วแต่นะครับ เจ้าหน้าที่รัฐไม่สามารถเข้าไปโดยพละการได้ นะครับ เว้นแต่จะมีหมายค้นถึงจะสามารถเข้าเคหสถานของผู้อื่นได้นะครับ สอง เสรีภาพในการเดินทางนะครับ และการติดต่อสื่อสาร คนไทยทุกคนนะครับ มีเสรีภาพที่จะเดินทางไปที่ไหนก็ได้บนผืนแผ่นดินไทยนะครับ และสามารถเลือกถิ่นที่อยู่อาศัยได้นะครับ ณ ที่ใดก็ได้ในประเทศไทย รวมถึง คนไทยทุกคนสามารถที่จะติดต่อสื่อสารกับบุคคลอื่น ไม่ว่าจะเป็นทาง โทรศัพท์ ทางอินเทอร์เน็ตนะครับ หรือทางช่องทางอื่นๆ คนไทยสามารถติดต่อสื่อสารได้โดย โดยมีเสรีภาพในเรื่องนี้ครับ ไปกันต่อครับ อ่ะ สามนะครับ เสรีภาพในการนับถือศาสนา คือสมาชิกทุกคนนะครับ ในสังคมมีสิทธิในข้อนี้ครับ มีสิทธิเสรีภาพที่จะ นับถือศาสนาที่แตกต่างกันได้นะครับ ซึ่งบุคคลในสังคมรวมทั้งรัฐจะต้องให้ความเคารพ สิทธิในการเลือกนับถือศาสนาของบุคคลนะครับ สี่ เสรีภาพในทางวิชาการก็คือเยาวชนไทยทุกคนนะครับ ที่อยู่ในวัยเรียนก็คือวัยของนักเรียนในขณะนี้นี่เองนะครับ จะต้องได้รับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ไม่น้อยกว่า สิบสอง ปี โดยรัฐจะต้องไม่เก็บค่าใช้จ่ายนะครับ นอกจากนี้คนไทยทุกคนยังมีสิทธิในการที่จะศึกษาค้นคว้าหรือการทำวิจัย การทำวิจัยนะครับ ตามที่เราสนใจหรือต้องการ โดยการวิจัยนั้นต้องไม่ขัดต่อกฎหมายด้วยนะครับ ห้า เสรีภาพในการชุมนุมอย่างสงบโดยปราศจากอาวุธความรุนแรงนะครับ หมายถึงประชาชนทุกคนนะครับ ในประเทศไทยนี้นะครับ มีสิทธิมีเสรีภาพในการชุมนุม แต่ต้องเป็นไปโดยความสงบ ไม่มีอาวุธนะครับ รวมถึงการชุมนุมนั้นต้องไม่ไปรบกวนสิทธิของผู้อื่นนะครับ หมายถึงนะครับ หมายรวมถึงว่าห้ามทุกคนที่มาชุมนุมนะครับ พกอาวุธเข้าไปในที่ชุมนุมไม่ได้นะครับ บุคคลใดก็ตามที่พกอาวุธเข้าไปในสถานที่ชุมนุมนะครับ บุคคลนั้นจะไม่ได้รับความคุ้มครองตามรัฐธรรมนูญ เพราะรัฐธรรมนูญกำหนดสิทธิเสรีภาพว่าชุมนุมได้ แต่ต้องปราศจากอาวุธ ถ้าผู้ชุมนุมคนใดคนหนึ่งก็แล้วแต่ ในกลุ่มชุมนุมนั้นพกอาวุธเข้าไป บุคคลนั้นก็จะ ไม่ถูกคุ้มครองตามรัฐธรรมนูญกำหนดไว้นั่นเองนะครับ หก สิทธิเสรีภาพในการอนุรักษ์และฟื้นฟูจารีตประเพณีภูมิปัญญาท้องถิ่น อันนี้สำคัญครับ นอกจากจะเป็นหน้าที่แล้ว สิทธิก็คือสิ่งที่เราพึงมี เสรีภาพก็สิ่งที่เราสามารถทำได้โดยอิสระนะครับ แต่ต้องเป็นเรื่องที่ถูกต้องนะครับ คือนักเรียนเองนั้นย่อมมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์นะครับ ร่วมสืบสานศิลปะ วัฒนธรรม ที่มันเป็นสิ่งที่ดีงามของชุมชนของท้องถิ่นของนักเรียนนะครับ และ รวมถึงวัฒนธรรมประเพณีหรือเทศกาลต่างๆนะครับของชาติ เพื่อให้สิ่งเหล่านี้นะครับ มันคงอยู่กับ รุ่นต่อๆไปอนุชนรุ่นหลังนั่นเองครับ เจ็ด สิทธิเสรีภาพในการประกอบอาชีพ โดยเสรีภาพนะครับในการประกอบอาชีพ คือเราต้องประกอบอาชีพที่มันไม่เอารัดเอาเปรียบผู้อื่นนะครับ ไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับผู้อื่น เช่น ผู้ประกอบการนะครับ จะต้องเคารพและซื่อสัตย์ต่อผู้บริโภค ไม่เอารัดเอาเปรียบผู้บริโภคเป็นต้นนะครับ ก็คือขายของที่ ดีมีคุณภาพนะครับ ไม่หลอกลวงผู้บริโภค นี่คือ สิทธิเสรีภาพในการประกอบอาชีพนะครับ ถ้าเราจะประกอบอาชีพอะไรก็แล้วแต่ เราต้องมีความซื่อสัตย์ต่อผู้บริโภคนะครับ อ่ะครับ ผ่านไปแล้วสองหัวข้อ หัวข้อที่สามก็คือการเคารพสิทธิของตนเอง และของผู้อื่น ที่มีต่อประเทศชาติ ประเทศชาติแล้วนะครับ หนึ่ง สิทธิในการมีส่วนร่วม ส่วนร่วมหมายถึงอะไรนะครับ สิทธิในการมีส่วนร่วมในกระบวนการพิจารณาของเจ้าหน้าที่รัฐ เกี่ยวกับการปฏิบัติราชการด้านการปกครองนะครับ อันมีผลกระทบต่อสิทธิและเสรีภาพของคนในสังคมโดยตรง อันนี้เรา เราก็มีสิทธินะครับ สิทธิที่จะสามารถฟ้องร้องต่อหน่วยงานของรัฐ หรือหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ ราชการส่วนท้องถิ่นนะครับ เช่นเทศบาล อบต อบจ อย่างเงี้ยครับ หรือองค์กรรัฐที่เป็นนิติบุคคลประชาชนทุกคนมีสิทธินะครับ ที่จะฟ้องร้องต่อหน่วยงานต่างๆ เหล่านี้ให้รับผิดชอบหากว่าหน่วยงานเหล่านั้นกระทำการใดๆ หรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ หรือละเว้นการกระทำการใดๆของข้าราชการ ไม่ว่าจะเป็นพนักงานนะครับ หรือลูกจ้างของหน่วยงานนั้น ที่มันส่งผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตของประชาชนในการปกครอง อันนี้คือในรูปแบบของการปกครองนะครับ สาม สิทธิที่จะต่อต้านโดยสันติวิธีครับ ขีดเส้นใต้ตรงนี้เลยนะครับ ต่อต้านได้ แต่ต้องสันติวิธีนะครับ การกระทำใดที่เป็นไปให้ได้มาซึ่งอำนาจในการปกครองประเทศนะครับ เราต่อต้านได้แต่ต้องสันติวิธี โดยวิธีการซึ่งไม่ได้ไปเป็น เป็นไปตามวิถีทางที่บัญญัติไว้ใน รัฐธรรมนูญนั่นเองนะครับ อ่ะทีนี้นักเรียนครับ นักเรียนดู ดูแนวทางนะครับ แนวทางการปฏิบัติตนในการเคารพสิทธิของตนเองและผู้อื่น ทีนี้ครูจะพูดถึงแนวทางแล้วนะครับ เราต้องปฏิบัติตนอย่างไรถึงจะเป็นการเคารพสิทธิของตัวเองและผู้อื่นนะครับหนึ่งแหละครับ ต้องเคารพสิทธิของกันและกัน โดยไม่ไปละเมิดสิทธิเสรีภาพของผู้อื่นรู้อยู่แล้วนะครับ เคารพสิทธิของผู้อื่น ไม่ไป ละเมิดสิทธิเสรีภาพของผู้อื่นนะครับ สามารถแสดงออกได้หลายประการด้วยกัน เช่น การแสดงความคิดเห็นนะครับ การยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น เป็นต้นนะครับ สองก็คือนักเรียนต้องรู้จักใช้สิทธิของตนเอง และรวมถึงการแนะนำให้ผู้อื่นนั้นใช้สิทธิของตนเองนะครับ สาม ต้องเรียนรู้และทำความเข้าใจด้วยนะครับ รู้และเข้าใจในเรื่องของสิทธิและเสรีภาพที่ที่เราพึงมีตามที่รัฐธรรมนูญบัญญัติไว้นั่นเอง เช่น สิทธิเสรีภาพของความเป็นมนุษย์ ของความเป็นคน สิทธิเสรีภาพในเคหสถาน อันนี้นักเรียนต้องเรียนรู้และทำความเข้าใจให้มากนะครับ สี่นะครับ ปฏิบัติตามหน้าที่ของชาวไทยตามที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญ รัฐธรรมนูญ เช่น การออกไปใช้สิทธิเลือกตั้ง การเสียภาษีให้รัฐเพื่อนำเงินภาษีเหล่านั้นมาพัฒนาประเทศ นะครับ อันนี้การเสียภาษีเป็นเป็นสิทธิด้วย เป็นเสรีภาพ แล้วก็อยู่ในเรื่องของหน้าที่ด้วยนะครับ มีเคารพสิทธิของกันและกันนะครับ แนะนำให้ผู้อื่นรู้จักใช้สิทธิเรียนรู้และทำความเข้าใจในเรื่องของสิทธิของตัวเองนะครับ แล้วก็ปฏิบัติตามหน้าที่ของชาวไทยตามที่รัฐธรรมนูญบัญญัติไว้นะครับ อ่ะ ทีนี้เมื่อเรารู้ว่าแล้วแล้วว่า สิทธิในครอบครัวในชุมชนในประเทศ ชาติของเราเนี่ยมันเป็นยังไง เราสามารถทำอะไรได้บ้าง และแนวทางที่เราจะปฏิบัตินั้นเป็นยังไงทีนี้เรามารู้ว่าเมื่อเราเมื่อเราปฏิบัติแล้ว เมื่อเราทำแล้วนะครับ เมื่อนักเรียนทำแล้ว ผลที่เกิดจากการ ใช้หรือการปฏิบัติในเรื่องของการเคารพสิทธิของตัวเองและของผู้อื่น มันส่งผลในด้านใดบ้าง หนึ่ง ผลกับประเทศสำคัญมากครับ หากประชาชนมีความสมัครสมานรักใคร่ ไม่มีการทะเลาะเบาะแว้งแตกแยก ไม่แบ่งพรรคแบ่งพวกแบ่งเหล่า บ้านเมืองก็จะจะเกิดความสงบสุขในที่สุดนะครับ สอง ผลที่เกิดขึ้นกับชุมชนหรือ ท้องถิ่น หมู่บ้านของนักเรียนนะครับ เมื่อประชาชนในสังคมรู้จักสิทธิของตัวเอง และของคนอื่นก็จะทำให้ชุมชนหรือสังคมนั้นเกิดการพัฒนา เมื่อสังคม มั่นคงเข้มแข็งก็จะมีส่วนทำให้ประเทศชาตินั้นเข้มแข็งนะครับ เพราะชุมชนหรือสังคมนั้นเป็นส่วนหนึ่งของ ประเทศชาติโดยรวม นะครับ สาม ผลที่เกิดกับครอบครัวนะครับ ครอบครัวถือว่าเป็นสถาบันแรกนะครับ เมื่อครอบครัวเข้มแข็ง และอบรมสั่งสอนให้สมาชิกในครอบครัวทุกคนรู้ในเรื่องของบทบาทสิทธิและหน้าที่นะครับ ของตนเองตามที่กฎหมายได้กำหนดไว้แล้วนะครับ โดยต้องไม่ไปละเมิดสิทธิเสรีภาพของสมาชิกในสังคม เนี่ยมันก็จะทำให้สังคมและประเทศชาติเข้มแข็งตามไปด้วย นะครับ สรุปแล้วก็คือในเรื่องของ การเคารพแนวทางการปฏิบัติตาม โดยการเคารพสิทธิเสรีภาพของตนเองและผู้อื่น ผลที่สำคัญก็คือเน้นไปที่ทำให้สังคมส่วนรวม หรือประเทศชาติหรือการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันนั้นมันเกิดความสงบสุขแค่นั้นเองครับ อ่ะ ก่อนที่นักเรียนจะทำแบบฝึกหัดก่อนที่ครูจะมอบหมายภาระงานให้นักเรียนนะครับ เหมือนเดิมถ้านักเรียนไม่เข้าใจ เนื้อหาตรงไหนให้นักเรียนย้อนกลับไปดู ฟังให้เข้าใจฟังแล้วคิดตามไม่เข้าใจตรงไหน ถามคุณครูในกลุ่มไลน์หรือถามใน ใต้วิดีโอ วิดีโอนี้นะครับ อ่ะแบบฝึกหัดแบบฝึกหัดเรื่องนี้เป็นแบบฝึกหัดเรื่องการเคารพสิทธิ และเสรีภาพของตัวเองและของผู้อื่นนักเรียนเขียนวันที่ด้วยนะครับเวลาทำทำแบบฝึกหัดแล้วก็ ส่งงานโดยการส่งลงในอัลบั้ม นะครับกลุ่มไลน์ นะครับใส่ชื่อใส่เลขที่ใส่ชั้นให้เรียบร้อยแล้วครูจะเข้าไปตรวจนะครับ วันนี้มีห้าข้อด้วยกันดังนี้ครับ อ่านนักเรียนแคปไปเลย ไว้ได้เลยครับ หนึ่ง สอง สาม แคปครับ อ่ะโอเค นี่ก็คือในเรื่องของการเคารพสิทธิและเสรีภาพของตนเองและของผู้อื่นนะครับเน้นย้ำอีกหนึ่งครั้งนะครับ ทำไมเราจึงต้องเคารพสิทธิและเสรีภาพของผู้อื่น นะครับและของตัวเองด้วย เพราะสิ่งเหล่านี้เมื่อใดก็ตามที่เรารู้จัก ว่าเรามีสิทธิและเสรีภาพแล้วเรามีแนวทางในการปฏิบัติแล้วนะครับเราต้องเคารพเคารพก็คือไม่ไปละเมิดของตัวเองของผู้อื่นมันก็จะส่งผลให้สังคมนั้นอยู่ร่วมกันได้อย่างสงบสุขนะครับจำข้อนี้ไว้นะครับนักเรียนสังอ่า สำคัญมากสำหรับวันนี้นะครับ ในเรื่องนี้นะครับในสัปดาห์ที่หกครูก็ขอจบเนื้อหาสาระไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ใน สัปดาห์หน้าสัปดาห์ที่เจ็ดครับสำหรับสัปดาห์นี้สวัสดีครับนักเรียน